ครับสวัสดีเด็กๆนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ทุกห้องนะทุกห้อง วันนี้ ในคาบพละชั่วโมงที่สองนะครับ ก็จะเป็นใบความรู้ เกี่ยวกับกติกาฟุตซอล นะเกี่ยวกับกติกาฟุตซอลเพราะว่าเรายังลงในช่วงในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้ เราก็ยังลงในภาคสนามไม่ได้เราก็ศึกษาในเรื่องประวัติ นะครับในชั่วโมงแรกแล้วก็ชั่วโมงที่สองเป็น ใบกติกาฟุตซอลนะครับ มาดู ที่สไลด์ที่หนึ่งนะครับใบความรู้ที่หนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับกติกากติกาสิบแปดข้อนะครับสิบแปดข้อก็จะมีหนึ่ง สนามนะครับสนาม เส้นสนามยาวนะเส้นยาวหรือว่าเส้นด้านข้างเส้นคิกอินด้านข้างนะครับ ยาวสูงสุดก็จะประมาณสี่สิบสองเมตรนะต่ำสุด ต่ำสุดก็คือเด็กประมาณไม่เกินสิบปีเล่นก็ยี่สิบห้าเมตรนะครับ สอง นะเส้นหลังประตูตัวนี้นะครับหรือว่าเส้น ออกด้านหลัง นะครับยาวสูงสุดความยาวมันก็จะเป็นประมาณยี่สิบห้านะครับไม่ใช่ประมาณสุดครับ ก็จะยาวสูงสุดยี่สิบห้าส่วนต่ำสุดก็จะประมาณสิบหกเมตรนะครับ ส่วนประตูในเรื่องของประตูก็จะทำมาจากไม้หรือว่าโลหะในรูปทรงสี่เหลี่ยมหรือว่าทรงกลมก็ได้นะครับ แต่ต้องไม่เป็นอันตรายต่อผู้เล่นนะ ความยาวของประตูนะครับความยาวคานหรือว่าความกว้างของประตูนี่แหละก็จะกว้างอยู่ประมาณที่สามเมตรส่วนเสา ส่วนเสาไอส่วนเสาประตูก็จะสูงประมาณสองเมตรนะครับ ส่วนคานด้านบนนะก็จะ มีความกว้างของคานอยู่ที่แปดเซนติเมตร มาดูที่ลูกบอลนะครับลูกบอล ลูกบอล ก็จะมีน้ำหนักคือต้องไม่น้อยกว่าสี่ร้อยกรัมและไม่เกินกว่าสี่ร้อยสี่สิบกรัมนะครับในเรื่องของฟุตบอลในเรื่องของกติกาข้อ แรกไป นะครับ มาใบความรู้ที่สองนะใบความรู้ที่สองก็จะเป็นจำนวนผู้เล่น จำนวนผู้เล่น ฟุตซอลจะมีผู้เล่นทีมนะครับผู้เล่นทีมจำนวนทั้งหมด นะครับจำนวนทั้งหมดในสนามทีมละไม่เกินห้าคน นะ ผู้เล่นสำรองไม่เกินเจ็ดคนก็แสดงว่านั่นคือ นะครับหนึ่งแมตช์การแข่งขันจะมีผู้เล่นได้ทั้งหมด สิบสองคนตัวจริงห้าคนและสำรองเจ็ดคนนะครับ แต่ถ้าผู้เล่นทีมใดมีจำนวนน้อยกว่าสามคน การแข่งขันก็จะถูกยกเลิกนะครับ ส่วนขั้นตอนการเปลี่ยนตัวนะครับข้างขอบสนามนะครับข้างขอบสนามตัวนี้นะครับ ข้างขอบสนาม มันก็จะมีขีดนะครับหรือว่าแดนเส้นเขตการเปลี่ยนตัวการเปลี่ยนตัวของฟุตซอลจะสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับที่ ลูกบอลอยู่ในการเล่น หรืออยู่นอกการเล่นก็ได้นะครับ เพียงแค่ว่าขอให้ ผู้เล่น นะครับ ต้องออกอยู่ที่ เขตเปลี่ยนตัวของตัวเองนะครับ ส่วนผู้เล่นที่จะสำรองที่จะเข้าไป นะ ส่วนผู้เล่นที่สำรองที่จะเข้าสนามได้นี่ก็จะเป็น อยู่ที่เขตเปลี่ยนตัวเท่านั้นถ้าออกจากเขตเปลี่ยนตัวนะครับก็จะโดนใบเหลืองตามกติกานะครับตามกติกา สอง ช่วงเวลาของการเล่นนะครับช่วงเวลาของการเล่นหรือการแข่งขันนี่ของกีฬาฟุตซอลตามหลักมาตรฐานนะครับเขาก็จะแบ่งออกเป็นสองครึ่งครึ่งละยี่สิบนาทีพักครึ่งเวลาต้องไม่เกินสิบห้านาที นะครับตัวนี้ การขอเวลานอกในกีฬาฟุตซอลนะครับการขอเวลานอกหรือ time out ในแต่ละครึ่งนะครับทีมหนึ่งขอได้หนึ่งนาที นะครับทีมหนึ่งขอได้หนึ่งขอได้หนึ่งนาที แสดงว่าหนึ่งหนึ่งแมตช์นี่ขอได้สองครั้งแต่ว่าแบ่งเป็นครึ่งครึ่งละหนึ่งนาที ผ่านไปกับกติกา เรื่องของการเปลี่ยนตัวมาดู <coughs> การเริ่มเล่นหรือการเสี่ยงเหรียญนะครับการการเริ่มเล่นหรือการเสี่ยงเหรียญ การเสี่ยงเหรียญหรือและทีมที่ชนะการเสี่ยงจะเป็นฝ่ายเลือกประตูที่จะทำการรุกในเวลาครึ่งแรก นะก็คือเขี่ยนะครับส่วนอีกฝ่ายที่เริ่มเล่น ต้นการแข่งขันทีมที่ชนะเสี่ยง จะทำการเริ่มเล่นเพื่อเริ่มต้นในครึ่งเวลาหลัง นะครับ การเตะเริ่มเล่น นะ ฝ่ายที่เริ่มเล่นสามารถเขี่ยบอล นะครับสามารถเขี่ยบอลขึ้นหน้าได้ที่สำคัญทีมที่เริ่มเล่นสามารถยิงเพื่อหวังผลเป็นประตูได้นะครับเปลี่ยน ตัวนี้เปลี่ยนจากกติกาตัวใหม่นะครับ ยิงแล้วเข้าแล้วได้เลยนะครับตัวนี้ สอสุดท้ายไอ้ไม่ใช่สุดท้ายนะครับการเล่นลูกเส้นข้างหรือ kick in มันมี kick off กับ kick in kick in คือลูกเตะจากด้านข้าง นะ kick in คือลูกเตะจากด้านข้าง จะต้องวางลูกฟุตซอลบนเส้นข้างเท่านั้นนะครับ ก่อนเริ่มเล่นต้องเล่นภายในสี่วินาที นะครับผู้เล่นฝั่งตรงข้ามต้องยืนห่างจากลูกบอลห้าเมตรนะครับถ้า ถ้าไม่เล่นภายในสี่วินาทีกรรมการเขาก็จะเป่าปุ๊บเป่าลูกหวีดเพื่อเปลี่ยนฝั่ง ให้อีกฝ่ายได้เล่นนะครับให้อีกฝ่ายได้เล่น ส่วนฝั่งรับจะต้องยืนห่างจากลูกฟุตบอลอย่าง ไม่ใช่อย่างน้อยนะก็คือ ต้องยืนห่างจากลูกบอลหรือ คู่ต่อสู้เลยนะครับภายในกรอบระยะห้าเมตรนะ การกระทำ ผิดที่ถูกลงโทษเป็นโทษโดยตรงนะครับโทษโดยตรง และโทษโดยอ้อมนะครับโทษของฟุตซอลมีอยู่สองประเภทก็คือโทษโดยตรงและโทษโดยอ้อม นะครับ โทษโดยตรงคืออะไรนะครับโทษโดยตรงคือถ้าผู้เล่นกระทำผิดข้อใดข้อหนึ่ง นะในเจ็ดข้อคือหนึ่ง พยายามเตะคู่ต่อสู้สองขัดขาสามกระโดดเข้าใส่คู่ต่อสู้สี่ชนนะครับ ห้าทำร้ายหรือพยายามทำร้ายคู่ต่อสู้หกผลักคู่ต่อสู้เจ็ดสกัดกั้น คู่ต่อสู้นะ ถ้ามีความผิดอย่างนี้ก็คือโทษโดยตรง นะครับ มาดูโทษโดยอ้อมโทษโดยอ้อมนะครับโทษโดยอ้อมนะอย่างอย่างว่านะครับกีฬาฟุตซอลเป็นกีฬาที่ กติกา นะครับมักจะจุกจิกคล้ายๆบาสแล้วก็เล่นใช้เท้าเหมือนฟุตบอลกติกาก็จะละเอียดนะครับ มาดูโทษโดยอ้อมโทษที่สองก็คือโทษโดยอ้อมก็คือหนึ่ง มีอะไรนะครับโทษโดยอ้อมหนึ่งครอบครองลูกบอลด้วยมือหรือเท้าเกินกว่าสี่นาที นะครับจากการเล่นด้านข้างเตะมุมเล่นจากประตู ยังไงนะครับสมมติ ผู้รักษาประตูจับบอลจะขว้างนะครับกรรมการนับหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับถ้า ไม่ปล่อยบอลภายในเกินถ้าไม่ปล่อยบอลภายในสี่วินาทีกรรมการก็จะเป่าปี๊ดแล้วก็ ยังไงครับเสียโทษโดยอ้อมนะครับหรือ เราได้ลูก kick in หรือลูกตั้งเตะด้านข้างไป นะครับ เราได้ลูก kick in หรือลูกได้อันตั้งเตะด้านข้างนะครับ kick in หรือได้อันตัวเตะด้านข้างถ้าไม่เตะภายในสี่วิกรรมการก็จะเป่าปี๊ดเพื่อเปลี่ยนฝั่งให้ ฝ่ายตรงข้ามได้เริ่มเล่นแทนนะครับลูกเตะมุมเช่นกันนะครับ ก็มีเวลาอยู่ที่สี่วิถ้าไม่เตะภายในสี่วิเปลี่ยนฝั่งเล่นนะครับ การขัดขวางการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าของฝ่ายตรงข้ามก็คือ obstruction ก็คือ กีดขวางการเล่นนะครับก็คือโทษโดยอ้อมสามผู้รักษาประตูสัมผัสด้วยบอลภายสัมผัสลูกบอลด้วยมือ ภายในเขตโทษของตนเอง ภายหลังจากผู้เล่นฝ่ายเดียวกัน โดยตรงจากการเตะเข้าเล่น นะครับสามผู้รักการสัมผัสลูกบอลด้วยมือภายในเขตโทษของตนเอง ภายหลังจากผู้เล่นฝ่ายเดียวกันโดยตรงจากการเตะเข้าเล่นก็คือนะ ผู้เล่นคืนบอลไปนะผู้เล่นฝ่ายเดียวกัน อย่างเช่นอย่างเช่นกองหลังคืนบอลให้ประตูแล้วประตูจับเอาอย่างนี้นะก็เป็นโทษโดยอ้อมนะครับกรรมการก็จะเป่าเป็นโทษโดยอ้อมทันที หรือเสียฟรีคิกในกรอบเขตโทษแต่มีกำแพงนะครับ ข้อต่อไปนะครับการทำประตูการทำประตู ทำประตูได้เมื่อลูกบอลทั้งลูกได้ผ่านเส้นประตูระหว่างเสาประตูและในคานประตูไปนะครับ ลูกบอลได้ข้ามเส้นแล้วก็เข้าประตูไปโดยสมบูรณ์แล้วแต่ภายใต้เงื่อนไขต้องไม่มีการกระทำผิดกติกานะครับ ก็คือยิงเข้าไปแล้ว ไม่มีการ เตะดึงขัดหรือว่า เตะดึงขัดหรือว่าทำลายคู่ต่อสู้ก่อนก่อนจะเข้าไปยิงก็คือ ได้ประตูนะครับฟุตซอลมีล้ำหน้าไหมฟุตซอลไม่มีล้ำหน้านะครับ ฟุตซอลไม่มีล้ำหน้า ลูกเล่นจากประตูต้องเล่นด้วยมือเท่านั้นนะครับไม่สามารถ จับเตะได้นะครับยังไงนะครับ ก็คือฝ่ายตรงข้ามยิงออกหลังไปนะครับฝ่ายตรงข้ามยิงลูกบอลออกหลังไป แล้วเรา เป็นผู้รักษาประตูจับลูกบอลมาเราไม่สามารถออกบอลด้วยเท้านะครับผู้รักษาประตูไม่สามารถออกบอลด้วยเท้าได้แต่ ต้องขว้างอย่างเดียวนะครับภายในระยะเวลาไม่เกินสี่วินาที นะครับ ประเภทของการเตะโทษมีอยู่สองประเภทนะครับประเภทของการเตะโทษมีอยู่สองประเภทนะครับหรือว่าฟรีคิกเนี่ยแหละนะครับ ฟรีคิกการเตะฟรีคิกมีอยู่สองแบบหนึ่ง นะครับการเตะโทษโดยตรงการเตะโทษโดยตรงคือผู้ตัดสินจะแสดงสัญญาณโทษโดยตรง โดยชี้แขนข้างหนึ่งไปในทิศทางที่ทำผิดกติกานะครับ และใช้แขนอีกข้างหนึ่งชี้ลงพื้นพื้นสนาม เพื่อให้ผู้ตัดสินที่สามและผู้รักษาเวลาได้ทราบว่ากระทำผิดดังกล่าวเป็นการกระทำ ผิดกติการวมนะครับก็คือโทษโดยตรง สอง การเตะโทษโดยอ้อม นะครับ การเตะโทษโดยอ้อม โดยการยกแขนชูขึ้นเหนือศีรษะโดยยังคงแขนค้างไว้ตำแหน่งนั้นจนกว่าจะได้ทำการเตะไปแล้วนะครับเตะ จะยกแขนขึ้น ในระดับตรงอย่างนี้ นะครับ เมื่อเตะไปแล้วกรรมการค่อยจะเอาลงนะครับก็คือเตะโทษโดยอ้อมทีนี้การกระทำผิดรวม <coughs> ฟุตซอลมีการกระทำผิดรวมนะครับก็คือยิงจุดโทษจุดที่สอง จุดโทษจุดแรกนะครับก็คืออยู่ในระยะภายในรัศมีห้าเมตรจุดโทษจุดที่สองก็คือในระยะสิบเมตรครับก็คือการกระทำผิดกติการวมการกระทำผิดกติการวมของฟุตซอล อยู่ที่หกครั้งของแต่ละทีมผู้เล่นที่จะทำการเตะโทษจะต้องเตะลูกบอล เพื่อเจตนาทำประตูเท่านั้นไม่สามารถ เตะส่งลูกบอลให้ผู้เล่นทีมเดียวกันได้นั่นก็คือ การยิงจุดโทษจุดที่สองต้องยิงประตูอย่างเดียวเท่านั้นนะครับไม่สามารถเขี่ยเหมือนฟรีคิกครับ นะครับจบนะครับในภายในประมาณเจ็ดสไลด์นะครับกติกาแบบย่อนะครับใบความรู้ของกติกาฟุตซอลแบบย่อทั้งหมดสิบแปดข้อ นะครับตัดไว้ให้มันเหลือแค่เจ็ดสไลด์นะครับเจ็ดสไลด์ ตัดมาให้มันเหลือแค่เจ็ดสไลด์นะครับ ตัดแต่ข้อสำคัญสำคัญมานะครับทีนี้งานนะครับงาน นะครับไม่ได้เร่งรีบทำนะครับไม่ให้เร่งทำงานตัวนี้ก็คือกติกาที่จะให้เขียนเอาเฉพาะส่วนที่สำคัญก็คือครูตัดมาให้แล้วเหลืออยู่ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด เจ็ดสไลด์นี้นะครับจะให้พวกเราเขียน นะครับไม่ให้ปริ้นเพราะว่าได้ตัด ใจความสำคัญมาให้แล้วที่จริงมันเยอะกว่านี้นะครับ ให้พวกเราเขียนทีนี้กำหนดวันส่งนะครับไม่ต้อง กำหนดวันส่งก็คือ นะครับไม่ให้ส่งเปิดเทอมนะครับส่ง จะส่ง ก็ต่อเมื่อเราเรียนวิชาพละด้วยกันนะครับในคาบเรียน ไม่เกิน นะครับไม่เกิน สิ้นเดือนสิงหานะครับไม่เกินสิ้นเดือนสิงหาหรือว่าจนกว่าจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงนะครับ ตัวนี้ นะใบความรู้ตัวนี้ให้รวบรวมเข้ากันกัน เข้ากันกับประวัติให้เป็นรายงานเล่มเดียวกันนะครับแล้วส่งไม่เกินเดือน สิ้นเดือนสิงหานะครับค่อยๆทำไปนะครับ เอา ครับเพราะฉะนั้นคาบนี้นะครับก็ขอให้นักเรียน รักษาสุขภาพอย่าออกไปไหนนะครับอย่าออกไปไหนแล้วก็ ทำงานที่บ้านเนาะนะครับครูก็ขอสวัสดีครับผม